ก็เป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นมุมมองของเขาเกี่ยวกับประเทศไทย เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับว่า เขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างไรกันบ้าง ซึ่งข้อแรกนะครับ เขาได้บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ บนท้องถนนของประเทศไทยจะเกิดขึ้น2ครั้งทุกวัน เวลา 8 นาฬิกาและเวลา 6 โมงเย็น เขาจะเห็นตามท้องถนน คนไทยจะยืนเคารพธงชาติแล้วหยุดนิ่งกัน ซึ่งเวลานั้นเพลงชาติจะถูกเปิด และทุกคนจะหยุดนิ่ง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อราชวงศ์และเป็นประเพณีอันดีงาม และแสดงถึงความรักชาติ และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ แต่ว่ารถยนต์ก็ยังจะวิ่งกันต่อไป ซึ่งเขาก็ได้มองว่า เป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์และน่าภูมิใจมาก ส่วนข้อต่อไปก็คือข้อ 2 เขาบอกว่าประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และมีหัวหน้ารัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี ได้สังเกตว่า บนท้องถนนของประเทศไทยจะมีรูปพระมหากษัตริย์ และพระราชินีปรากฏกันหนาแน่น ส่วนข้อ 3 นะครับ เขาได้บอกว่าระยะทางที่ใกล้ที่สุด ระหว่างเวียดนามและไทยก็จะประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งประมาณจากจุดระหว่างประตูชายแดนกับเมืองนครพนมของไทยนะครับ ประมาณ 104 กิโลเมตร ส่วนข้อที่ 4 นะครับ ได้บอกว่าประเทศไทยล้อมรอบด้วยมหาสมุทร2แห่ง ซึ่งประเทศไทยจะติดกับมหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเขาบอกว่าเคยอ่านมาว่าประเทศใดก็ตามที่มีพรมแดนติดกับมหาสมุทรทั้งสอง ก็จะมีที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ และยากที่จะโจมตีได้ ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนได้เชื่อว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการสร้างคลองเชื่อมโยงมหาสมุทรทั้งสองนี้เข้าด้วยกัน ส่วนข้อที่ 5 เขาได้บอกว่าประเทศไทยมีเกาะ 1,430 เกาะ ซึ่งหลายๆ แห่งก็มีชื่อเสียงจากการปรากฏตัวในภาพยนตร์ฮอลลีวูด โดยเกาะที่เขาบอกว่ามีชื่อเสียงก็คือเกาะภูเก็ต เกาะสมุย และเกาะเต่า ซึ่งที่โด่งดังที่สุดเขาบอกว่าเป็นเกาะภูเก็ต ซึ่งเป็นเกาะที่คนเวียดนามก็รู้จักกันดีว่า อยู่ทางใต้ของประเทศไทยในทะเลอันดามัน เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ซึ่งมีพื้นที่ 576 ตารางกิโลเมตร และข้อ 6 เขาบอกว่าประเทศไทยมีไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใครที่มาที่นี่ก็จะได้พบกับวัฒนธรรมจีนในประเทศไทย หรือคนทั่วไปก็อาจจะรู้จักกันในชื่อเยาวราชในกรุงเทพ ซึ่งเป็นสถานที่ที่คึกคักมาก และจะขายอาหารที่หลากหลาย และในข้อ 7 เขาบอกว่าประเทศไทยมีวัดประมาณ 35,000 แห่ง ประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ และวัดไทยจะมีลักษณะทางวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงาม เช่น วัดชื่อดังในประเทศไทยก็คือ วัดอรุณที่นักท่องเที่ยวรู้จักกัน ซึ่งมีความโด่งดัง และจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพ เป็นสัญลักษณ์ของเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางในวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา และต่อไปก็เป็นข้อ 8 เขาได้บอกว่าเงินของไทยก็จะเป็นเหรียญ และในเหรียญจะมีรูปวัดอีกด้วย หรือรูปวิหาร เขาได้บอกว่าในเหรียญบาทจะเป็นรูปวัดพระแก้ว เหรียญ2 บาทวัดสะเกต และเหรียญ5 บาทวัดเบญจมบพิตร เหรียญ10 บาทวัดอรุณ และข้อ 9 นะครับ เขาบอกว่าส่วนมากผู้ชายไทยก็จะบวชก่อนแต่งงาน เขาบอกว่าผู้ชายไทยทุกคนก็จะบวชก่อนแต่งงาน ซึ่งก่อนแต่งงานก็จะอายุไม่ได้มาก และอาจจะบวชเป็นระยะเวลาสั้นๆ และในข้อ 10 นะครับ ก็เป็นเรื่องของช้าง เขาบอกว่าในประวัติศาสตร์ไทยเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา และพระพุทธเจ้า และรูปของช้างก็ยังปรากฏบนธงของสยามจนถึงต้นศตวรรษที่ 1900 และในอดีตคนไทยก็ได้ใช้ช้างเป็นเครื่องมือในการโจมตี หรือเวลาช่วงสงครามนะครับ และต่อมาก็ได้มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมการตัดไม้ของประเทศไทย และในทีมฟุตบอลไทยก็มีฉายาช้างอีกด้วย ข้อ 11 นะครับ เขาได้บอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงที่มีชื่อยาวที่สุด ซึ่งเขาได้บอกว่าคนไทยคงจะรู้จักกันดี กรุงเทพมหานคร จริงๆ ก็เป็นเพียงชื่อย่อ ถือเป็นเมืองหลวงที่มีชื่อยาวที่สุดในโลก และเขาบอกว่า thailand เป็นดินแดนแห่งอิสรภาพ ซึ่งในสมัยก่อนนั้น คนเวียดนามเรียกประเทศไทยว่า สยาม และข้อที่ 12 นะครับ เขาได้บอกว่า ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ เป็นอันดับที่ 2 ของโลก ประเทศไทยมีการปลูกข้าว และปลูกอ้อย และเกษตรกรรมของไทยโดยทั่วไป ค่อนข้างทันสมัย ผลผลิตของข้าวมีน้อยเมื่อเทียบกับเวียดนาม แต่ผลผลิตจะสูงกว่าในด้านการส่งออกข้าวทั่วโลก เขายังบอกว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เวียดนามอาจจะมีแนวโน้มที่จะทัดเทียมกับประเทศไทยในด้านการผลิต ข้อที่ 13 เขาได้บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ไม่เคยถูกมหาอำนาจยุโรปรุกราน ประเทศไทยยังคงรักษาเอกราชไว้ได้ และข้อที่ 14 นะครับ เขาได้บอกว่ากัญชาก็ถือว่าผิดกฎหมายในประเทศไทย รวมถึงการค้าประเวณีที่ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และอีกทั้งประเทศไทยยังคงเป็นประเทศแรกในเอเชียอีกด้วย นั่นก็คือจะทำให้กัญชาถูกกฎหมายอย่างสมบูรณ์ในเดือนมิถุนายน 2565 และเมื่อคุณได้มาถึงประเทศไทย คุณจะเห็นร้านขายกัญชาหลากหลายร้าน ปรากฏขึ้นทั่วประเทศ และต่อไปก็เป็นข้อ 15 นะครับ เขาได้บอกว่าประเทศไทยใช้ปฏิทินจันทรคติ และในปฏิทินไทยก็จะมีวันพระด้วย และในข้อต่อไปนะครับได้บอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่มีคนเข้ามาเที่ยวมากที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในกรุงเทพจะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างมาก เป็นเมืองที่พลุกพล่านที่สุดในภูมิภาคนี้ และนอกจากนี้ถือว่ากรุงเทพยังแซงหน้าเมืองอื่นๆอีกมาก และเป็นดินแดนที่มีรอยยิ้มมากที่สุด และในข้อสุดท้ายนะครับเขาได้บอกว่าประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก อาจจะเป็นเพราะบุคลิกของคนไทย เพราะว่าคนไทยจะมีรอยยิ้มให้ตลอดเวลา และการท่องเที่ยวก็ราคาไม่แพง มีการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนในพื้นที่ และคนไทยมักจะยิ้มอยู่เสมออีกด้วย แล้วราคาในการท่องเที่ยวก็ค่อนข้างสมเหตุสมผล เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ฉันได้ไปประเทศไทยมา2 ครั้งเชียงใหม่ และภูเก็ตต้องยอมรับว่า ประเทศไทยมีการท่องเที่ยวที่ดีมาก มีการระบุราคาไว้ชัดเจน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า จริงมากในเรื่องของการท่องเที่ยว เขาสมควรที่จะเป็นที่หนึ่งของโลก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าข้าวไทยมีรสชาติที่อร่อย และมีคุณภาพดี คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าก็เป็นชาวเวียดนามส่วนมากก็จะบอกว่า เมืองไทยสนุกดีและเป็นประเทศที่ใหญ่โต และมีอารยธรรมที่น่าค้นหา คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าฉันก็เพิ่งกลับมาจากประเทศไทย ไม่ได้ยินเสียงแตรบนถนนเลย แม้ว่ารถจะติดมากขนาดไหนก็ตาม คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าฉันชอบประเทศไทย ในฐานะนักท่องเที่ยวไทย มีภูมิประเทศที่ปลอดภัยและสวยงามมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าเวียดนามต้องเรียนรู้การท่องเที่ยวจากประเทศไทยให้มาก ได้กลับมาจากเมืองไทย และวิวไม่ได้สวยเท่าเวียดนามแต่ไทยนั้นบริการดีมากกว่า ส่วนคอมเมนต์นี้เป็นคนไทยได้บอกว่าขอบคุณคนเวียดนามนะครับที่มีทัศนคติที่ดีต่อประเทศไทย เราจะพัฒนาไปพร้อมๆกันนะคะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ประเทศเวียดนามควรเรียนรู้จากประเทศไทยในเรื่องของการคมนาคมและการท่องเที่ยว คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เป็นเพราะการต้อนรับนักท่องเที่ยว ความจริงใจ และซื่อสัตย์ต่อนักท่องเที่ยวทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้พัฒนา นำพาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองบนเส้นทางการพัฒนาการท่องเที่ยว คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ในด้านการรับรู้ของประชาชน คนไทยเหนือกว่าคนเวียดนามมาก ผู้คนมีความเป็นมิตร ไม่ซื้อหรือขายของฉ้อโกง ถนนสะอาด ไม่มีใครทิ้งขยะบนถนน ไม่น่าแปลกใจที่ใครๆที่ไปเมืองไทยก็อยากกลับมา คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ผมไปเวียดนามมาแล้ว4 ครั้งไปฮานอย โฮจิมินห์ และที่อื่นๆ เวียดนามพัฒนาไปไกลมาก มีที่เที่ยวสวยๆ อาหารอร่อยไม่ต่างจากเมืองไทยเลย ข้อเสียอย่างเดียวคือ การจราจรค่อนข้างวุ่นวายและบีบแตรกันดังวุ่นวาย การจราจรในประเทศไทยก็วุ่นวายไม่แพ้กัน แต่มีความเป็นระเบียบมากขึ้น สู้ๆเวียดนามเราจะพัฒนาไปด้วยกัน รักเวียดนามจากประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ข้าวไทยมีรสชาติอร่อย และมีคุณภาพดี ในสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา และสหภาพยุโรป ซูเปอร์มาร์เก็ตในจีนล้วนจำหน่ายข้าวไทย และอาหารไทยล้วนแต่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผล คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ทุกปีฉันต้องไปเมืองไทยอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ไปเมืองไทยถูกจริงๆ ถูกกว่าหลายที่ในประเทศ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า แน่นอนว่าประเทศไทยดีกว่าเวียดนาม ในแง่ของความสุภาพและความเคารพต่อผู้คน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า คนไทยเป็นคนดีและซื่อสัตย์ พวกเขาไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด นักท่องเที่ยวจะไม่ถูกหลอกลวงเมื่อมาเที่ยวประเทศไทย ไม่มีการขโมยของเล็กๆ น้อยๆ ในประเทศไทย นักท่องเที่ยวจะรู้สึกปลอดภัย และต้องการกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ที่เวียดนามแม่ค้าชอบเรียกร้องให้สนใจซื้อสินค้า พอเราเข้าไปดูแต่เราไม่ซื้อ แม่ค้าก็โกรธ มันต่างจากแม่ค้าที่เมืองไทย แม่ค้าขายของที่ไทย เรียกลูกค้าให้ไปชิมก่อนได้ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร แม่ค้าไทยไม่โกรธ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ